สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม ภู ศรีวิไลครับ ได้มาเยือนแล้วถิ่น แห่งความรักนะครับ คือเกาะนามิ วันนี้ได้มาดูคู่รักนะครับ ระหว่าง แดจังกึมกับ คู่รักนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าวันนี้มีใครบ้างนะครับ ที่มากับกับแฟน แต่ผมรู้สึกว่ามาคนเดียวครับ <laughs> ส่วนคนนั้นไม่รู้เป็นใครครับเขามาจากไหนไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เป็นใคร รู้สึกดีครับ วันนี้ที่เกาะนามิครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีหิมะให้ดูนะครับ แต่ก็ ความหนาวเย็นก็ยังหลงเหลืออยู่ ในส่วน สถานที่ต่างๆเขาสวยมากครับ โดยเฉพาะต้นสนนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดู ที่ดังบือๆนี่คือลมนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่อย่างอื่นนะฮะ ไม่ใช่เสียงนอนกรน แต่เป็นเสียงลม ช่วงนี้คือช่วงหิมะละลายครับ จะเย็นมาก เขาบอกว่าถ้าหิมะละลายจะเย็น เย็นกว่า ช่วงมีหิมะอยู่ประมาณสิบเท่า ตอนนี้มีแต่น้ำครับเต็มไปหมดเลย มันจืดครับมันจืด <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ พวกเรานักเที่ยวครับสู้ตาย ลองดูสถานที่ของเขานะครับ สวยมาก สะอาดสะอ้าน มองไปทางไหนเจริญตา เสียอย่างเดียวครับ คือยายไม่มา ก็เลยไม่ได้เจริญเจริญยาย <laughs> ตอนนี้ มาถึงช่วงคนดังแล้วนะครับ ช่วงคนดังนั่งฝิงนะครับ ช่วงคนดังนั่งผิง <laughs> ดูครับ นั่งผิงไฟครับซ้ำนี่ละเด้อเดี๋ยวพอกันไหมครับ